สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกับช่าง Yong คือเก่าครับ แต่มื้อนี้อาจจะแปลกๆแหน่จักหน่อยที่ผม มาเฮ็ดคลิปก่อนหวยลาววันที่29จะออกเนาะ ก็คือ ผม สิมี ตัวเลขมาบอกอีกเนาะเพราะว่ามื้อนั้นผม ไปนั่งคิด เบิ่งแล้วว่าผมอาจจะจดให้บ่หมดนะครับ เพราะว่าตัวเลขไอ้3 4 5นี่ถ้ามันบ่ออกมาตรงโตนี่เนาะมันอาจจะเอารวมกันเนาะครับผมรวมบ่หมดเนาะ คือลางเทื่ออาจจะเป็น46ก็ได้ครับ46 58จังซี้84จังซี้ครับผมรวมบ่หมดเนาะ บางที มันอาจจะออกก็ได้เนาะผมแต่ตัวเลขชุดที่ผมเขียนให้คือ ผมก็คิดว่ามันจะมาอยู่เนาะแต่ว่า มันก็บ่มีหยังแน่นอนเนาะครับ ก็พี่น้องก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเพื่อได้ลุ้นซื่อๆก็ได้ครับผม เพราะว่า ผมก็ บ่มี ตาทิพย์บ่มีหยังเนาะผมก็คิดตามสูตรนะครับเนาะ ก็ตัวเลขที่ผม สิต้องสิจดเพิ่มเนาะครับ ผม มื้อนั้นผมจดให้บ่เบิดเนาะ ก็น่าจะมี เป็น ที่64ครับ เอาเป็น464ก็แล้วกัน464เนาะครับมันจะได้งามเนี่ย แล้วก็2ตัว 2ตัวตัวนี้ก็64นำ64 94เนาะ พอเลขมันจะปิแยก ปกติผมเห็นมันมาจังซี่นะผมมัน ถ้ามันบ่มา ตรงโตครับมันก็น่าจะเพิ่มนี่ครับเพิ่ม ขึ้นแต้มหนึ่งจังซี่ ลดลงแต้มหนึ่งจังซี่ครับ มัน เพราะว่า เท่าที่ผมสังเกตเบิ่งเนาะที่สูตรผมคิดเนาะครับ แล้วก็มีตัวหนึ่งอีก44เนาะ ผมรู้สึกว่าสิมัก4แฮง งวดนี้ โอ้เขียนก็บ่งาม เดี๋ยวเอา ยางลบๆครับ กับแมสผมมือเก่านี่แหละครับ หลายโพด44เนาะครับ แล้วมีตัวใดอีก ก็ให้พี่น้องลองไปเบิ่งเอากันแล้วกันว่ามันมีตัวใดอีกแน่ที่ผมบ่ทันเขียนให้เนาะเพราะว่าผมก็บอกเลยว่า บางทีมันอาจจะบ่ตรงโตเนาะครับเนาะ แต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่า มันจะมี จักโตสองโตอยู่นี่ละต้องมาเนาะ แล้วก็ มีเลขข้างหน้าผมก็ยังผมบ่ค่อยเน้นปานใด เนาะก็ตามนี่ล่ะ ก็ฝากข่าวถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ว่า ติดตามผมก็ขอให้รักษาสุขภาพนำรักษาสุขภาพเจ้าของ นะครับไปไสมาไสก็ใส่แมสนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ประเทศไทยเฮาก็โควิดกำลังระบาดเนาะ อยากให้ รักษาสุขภาพ นะครับ สำหรับตัวเลขที่ผมบอกไปก็ ผมก็บ่ได้ว่ามันจะออกเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ งวดที่ผ่านมามันก็เข้าอยู่ เนาะก็ คันสิลงทุนก็บ่ต้อง หลายหรอกครับก็พอหอมปากหอมคอเนาะเพราะมัน เฮาหวังหยังบ่ได้เฮาก็ต้องหวังนี่แหละครับ หวังตัวเลข นิดๆหน่อยๆพอคลายเครียดนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายดอกครับผมก็ แค่ มาบอกพี่น้องว่าผมเขียนตัวเลขบ่เบิดเนาะ แต่ว่าก็คันมันยังขาดอยู่ก็ให้พี่น้องไปเบิ่งเอาว่า มันอาจจะ544จังซี่ก็ได้ครับหรือ644จังซี่ก็ได้ เนาะให้พี่น้องไป โดยเอาที่เอา3 4 5นี่เป็นตัวตั้งแล้วก็ลองบวกกัน ร่วมกันไปนะครับให้มันได้จักมันมีจักโตเนาะ เพราะผมก็ บ่ได้หวงเนาะครับ <coughs> คือถ้ามันเข้าก็ถือว่าเป็น โชคเป็นลาภของพ่อพี่น้องที่ติดตามผมก็แล้วกันเนาะครับเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนักผู้ลางคนเพิ่นอาจจะบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ กับ กักตัวอยู่บ้านจังซี่เนาะครับก็เบิ่งผมไปนำพอคลายเครียดนะครับเนาะ คลายเครียดพักผ่อนสมองครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ ที่ติดตามผมนะครับ ขอเมื่อแลงนี่ขอให้มันหมานกันทุกคนนะครับเนาะ ขอให้ถืก3โตกันทุกคนครับ ขอให้เลขที่ผมเขียนให้นี่ มันออกตามนี่แหละครับผม ขอให้ พี่น้องรักษาสุขภาพนำครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็คือสิจบเพียงเท่านี้แล้วครับผมสวัสดีครับ